สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติม Robux สุดคุ้มมานำเสนอชื่อร้านว่าเฟซ่าช็อปนะครับเติม Robux แล้วได้รับทันทีภายในหนึ่งชั่วโมงนะอีกทั้งยังมีบริการต่างๆมากมายที่คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันไปเลยยังไงอย่าลืมไปเติมกันนะครับเฟซ่าช็อปเอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม editty นะวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า King Piece นะครับผมมีคอมเมนต์คุณผู้ชมหลายคนมากๆเลยนะครับคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ฮะพี่ฮะเมื่อไหร่มึงจะสุ่มผลปีศาจผมเดี๋ยววันนี้เราจะทำการสุ่มสีแล้วก็สุ่มผลปีศาจด้วยทุกท่านแต่ว่าผมไปทราบข่าวร้ายมาครับคุณผู้ชม ไอ้เจ้าสไปโนซอรัสของผมนั้นมันไม่ใช่ผล Legendary แล้วครับทุกท่านผมไปเห็นใน Discord เหมือนเขาเขียนว่ามันเป็น rare แล้วนะครับผมเป็นผลสีม่วงแล้วนะไม่ใช่สีแดงแล้วนะครับผมผมคงจะต้องเปลี่ยนผลปีศาจนะคุณผู้ชมผมอยากได้ผลมังกรครับอย่างที่บอกแล้วก็เท่าที่ดูอัปเดตเนี่ยผลมังกรก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะทุกท่านโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสีก่อนแล้วกันนะครับสุ่มสีเจ้าไดโนเสาร์นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าสีอะไรมัน rare นะทุกท่าน แต่ก็ถ้าเดาๆได้ก็น่าจะเป็นพวกสีดำใช่ไหมสีดำสีแดงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ว่าขึ้นยากชิบอ่าโอเคขึ้นได้แล้วครับผมเดี๋ยวลองกดดูนะทุกท่านมีการสุ่มสีไดโนเสาร์แล้วก็สุ่มสีของมังกรนะครับแล้วก็จัดไปครับผมสุ่มสีไดโนเสาร์ สุ่มแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนะเราจะต้องกดปิดร่างก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นไททันกันทุกท่าน <laughs> มันเหมือนไททันเลยปึ๊บ โอ้โห
น่ารักไหมคะ
<laughs> สีอย่างน่ารักเลยเนาะกลมกลืนกับตึกกับพื้นเลยครับผมโอเคคุณผู้ชมครับก็นี่จะเป็นการสุ่มสีคร่าวๆมันยังสีไม่สวยเลยเนาะเดี๋ยวผมขอสุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับคุณผู้ชมมา หนึ่งมณี สวย กดปิดไปเฮ้ยผมว่าสีดำคุณผู้ชมคิดว่าสีดำไหมตะกี้ ผมว่าสีดำนะครับคอยดูฟึบ ไม่สวยเลยครับคุณผู้ชมครับสองสีที่ผมได้มา <laughs> เมื่อครับเราจะทำการสุ่มผลปีศาจกันครับทุกท่านเราจะเอาผลนี้นี่ผลที่อยู่ขวามือเราผลมังกรสวัสดีครับ
เด็กอะไรหล่อจริงๆ
โอเคครับผมมาครับคุณผู้ชมครับเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผมมาผมขอสุ่มไปสักยี่สิบเจมละกันคุณผู้ชม เอ้ยเปิดมาก็ได้ผล ผลอะไรครับเนี่ย ผลพิษใช่ไหม เดี๋ยวลองลองกินดูเลยแล้วกันนะครับเหมือนรู้มาว่ามีกราวิตี้นะครับผมที่ทำการเอาเวกได้นะโอเคอันนี้ผลพิษมาเจแลนครับผมอ๋อจัดไป ลุยกันต่อครับผลนี้ผลอะไรแดง
โคตรเกลือ
มาดูกันครับทุกท่านเออขาวเต็มหน้ากูเลย <laughs> เดี๋ยวเอาผลไปทิ้งก่อนนะครับผม วางไว้ตรงนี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 ้ครับ โอเค โอเคผลแสงนะครับผม วางไว้ตรงนี้ฮะคุณผู้ชม อันนี้ ผลอะไรน่าจะเป็นผลแมกมาครับทุกท่านอ่าเป็นผลแมกมาครับผม ฮ่า เราไม่ได้ผลที่ดีเลยนะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ผลอาคาอินุหมาแดงอีกแค่เจ็ดผลครับคุณผู้ชมครับเรามาเสี่ยงกันอีกครั้งหนึ่งไปครับผม รอบนี้ขอสีแดง เปี้ยงอ๋อ คุณผู้ชมคิดว่าสีแดงมันจะออกไหมครับ <laughs> ทำไมผมคิดว่ามันจะไม่ออกเลยอะทุกท่าน มันเหมือนสีแดงจะไม่ออกเลยครับผม อาจจะต้องใช้ skill ปึ๊บ มาแล้วมา สุ่มท่ามกลาง แมกมา แดง
จะเกลือทุก อี พี ไม่ได้นะบักปลอบ
ผลสุดท้ายครับผม รวมกันก็จะได้ยี่สิบผลพอดีโอ้โห คือใครมาเห็นก็ต้องสมเพชในความ <laughs> ดวงเกลือของผมแน่เอาไงดีฮะคุณผู้ชมครับไปลองใช้สูตรคุณผู้ชมดูไหมผมว่าเราควรไปลองนะ <laughs> ขอส่งอีกสักสิบทีแล้วกันครับคุณผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทุกท่านว่าคอมเมนต์ไหนนะครับหรือว่าสูตรไหนจะทำให้ผมได้ผลมังกรสูตรนี้คนกดไลค์หกคนครับทุกท่านอ่านกันนะสุ่มแล้วไม่เกลือจากคุณแอดหนึ่งสองสามข้อหนึ่งนะครับซื้อผลระเบิดแล้วกินอันนี้เราต้องไปดูก่อนว่าผลระเบิดนี่ขายอยู่หรือเปล่านะสองไปคุยกับคนขายดาบสามพูดกับคนขายดาบสี่ปิดตาสุ่มเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าเขาใช้สูตรนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับได้จริงผลโมจิได้ legendary สองผลได้ผลมังกรด้วยได้มังกรครับโอ้ยหน้ามาปะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองใช้สูตรนี้ดูครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันเลยนะโอเคผมยังไม่ออกจากเซิร์ฟครับคุณผู้ชมอย่างแรกเราต้องไปดูก่อนว่าผล bomb นั้น เปิดขายหรือไม่ใน black market นะฮะนี่ถ้าไม่ขายเนี่ยแปลว่าดวงผมเนี่ยโคตรจะเกลือเลยนะครับสินค้าหมด oh my god <laughs> ขนาดผลระเบิดที่ว่างอกง่อยยังไม่เป็นใจให้ผมเลยคุณผู้ชมโอเคจากนั้นไปคุยกับคนขายดาบกันครับทุกท่านสวัสดีครับคนขายดาบสวัสดีไอ้หน้าตูดโอเคถือว่าคุยแล้วนะจากนั้นก็หลับตาสุ่มเลยครับคุณผู้ชมผมจะหลับตาสุ่มนะครับทุกท่านตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับผม แม้แต่ไอ้ที่กดเอ้ยกดโดนเฉยโอเคไปครับผมคุณผู้ชม ผมได้ผลอะไรครับทุกท่าน ผมไม่ได้เปิดตาเดี๋ยวเราเปิดตาหน่อยละกันโอ้ได้ผลสีเขียวครับผมกินไปผลน้ำแข็งมา โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ ผลมังกรมันก็ตั้งอยู่แค่ขวามือเราเนี่ย หยิบไปก็ไม่ได้ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมเปย์ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับทุกท่าน ก็นะครับตามนั้นครับผม เหลืออีกแค่สิบสอง gem ครับถ้าไม่ได้ผมก็จะไปฟาร์ม gem ฟาร์ม gem ฟาร์มเงินมาสุ่มใหม่แล้วกันนะทุกท่านยังไงขออภัยด้วยครับที่คลิปนี้เนี่ยไม่ได้ผลสีแดงเลยนะคุณผู้ชม ผมดูจากการที่ผมสุ่มแล้วนะครับหลายท่านเข้ามาก็หวังจะให้ผมเนี่ยไม่เกลือใช่ไหมครับ หรือว่าอยากเห็นผมเกลือกันหรือเปล่า <laughs> ดูที่มณีผมครับจากห้าสิบเหลือห้า <laughs> ผมไม่ได้อะไรเลยครับทุกท่าน นี่ผมออกเกมเข้าใหม่เลยนะครับเพราะผมคิดว่ามันคงไม่มีทางได้แล้วเหลือไว้แค่ห้ามณีเนี่ยเอาไว้สุ่มนะทุกท่าน โอเค มาครับผมอีกแค่ห้า gem ขอร้องล่ะขอจริงๆนะเกมอย่างน้อยก็ขอผลกาวิตี้นะครับผม เอาไว้เวลาไปทำเอาเวกนะมาคุณผู้ชมครับอีกแค่สามอันครับ คือ
ก็เหลือชิบหายเลยกู
<laughs> โอเคครับผมอีกสามอันกดไปรัวๆครับผมมันนี่เหลือแค่สามอันเท่านั้น โอ้โหสีเขียวออกมาเลยฮะทีนี้ไม่นะทุกท่าน <laughs> ผมว่านะ เตรียมตัวจีโอ้ยชิ โอ้โห โอ้ my god ในที่สุดเราก็ได้แล้วคุณผู้ชม เหลือมันนี้แค่หนึ่งอันครับผม ดูสิผลมังกรชิต โอ้ โอ้ โอเคครับผมผมขึ้นไปถ่ายรูปมาทุกท่านเดี๋ยวผมจะทำการกินเลยแล้วกันนะก่อนที่เน็ตจะหลุดนะครับผมเฮ้ยอีแหวะถุยรสชาติแย่มาก
เย่พุ่ง
<laughs> ผลมังกรเลยนะเฟ้ยเรามาดู skill กันหน่อยนะครับผม skill Z เป็นยังไงกัน skill Z โอ้ลูกบอลไฟครับผม skill X Disaster Storm อืมเรียบร้อยเลย skill C นี่คืออะไรเอ่ยอ๋อคำรามครับคุณผู้ชม skill V ก็เป็น full form นะครับผมแปลงร่าง <laughs> โอ้ยสวยอะสวยสวยครับคุณผู้ชม โคตรเท่เลยครับผมอันนี้ผมดีใจมากเลยนะทุกท่าน <laughs> เป็นคุณผู้ชมก็คงน่าจะดีใจนะสุ่มไปตั้งห้าสิบ gem นะครับผมแม่งมาออก gem สุดท้าย โอเค B นี่คือเป็นลำแสงใช่ไหม โอ้ สุดจัดครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีมังกรกันดีกว่าทุกท่าน <laughs> ผมว่าผมจะเก็บไว้ อี พี หน้าแต่ว่าอ่ะจัด อี พี นี้ไปสักห้า gem แล้วกันนะครับผม สุ่มสีมังกร มันต้องใช้สิบ gem สิ โอ้ my god ต้องเปย์ไปอีกครับ โอเคเรียบร้อยครับผม มาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนสีมังกรกันก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนะครับผม สีมังกรขอสีสวยๆเลยแล้วกันนะผมจะได้สีสวยไหมครับแน่นอนสวยอยู่แล้วโอ้โหขอบคุณครับผม มาดูกันทุกท่าน สีขาวฟ้านะครับผม โอเคครับถ้าเกิดใครอยากเห็นการสุ่มสีของมังกรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกท่านคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
I'm okay.